สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ฟังทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มีเหตุการณ์ ข่าวสารเกี่ยวกับประเทศพม่านะครับ ที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังอีกแล้วนะครับ หลังจาก KNLA นะครับได้มีการปะทะกับกองทัพตักมาดอหลายวันติดนะครับ และก็มีภาพหลุดออกมาอีกแล้วนะครับ KNLA นะครับก็ได้มีการจับทหารพม่าได้ และรวมไปถึงอาวุธต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนหรือปืนคอชนิดต่างๆ และนั่นนะครับมันรวมไปถึงทุ่นระเบิดที่กองทัพตักมาดอนะครับได้มีการเอาเข้ามาด้วย และการปะทะกันในรัฐกะเหรี่ยงนะครับก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ KNU นะครับได้มีการไปเจรจากับกองทัพตักมาดอ การปะทะกันก็น้อยลงนะครับ เว้นแต่ว่าอาจจะมาจุดสำคัญจริงๆ ที่มีการตึงกำลังไว้ และอีกฝ่ายลาดตระเวนอาจจะจะเอกัน แล้วก็มีการปะทะกันตรงนั้น ในทำนองนี้ และทางด้าน BGF นะครับก็ได้มีการ เสริมช่วยกองทัพตักมาดอนะครับ และก็มีภาพหลุดแล้วครับ BGF ก็โดนจับนะครับ แล้วก็มีการสูญเสีย ทางรัฐกะเหรี่ยงก็ค่อนข้างที่จะดูเดือดเลยทีเดียวนะครับ และ ทางด้านในรัฐกายานะครับกะเหรี่ยงแดงก็มีการปะทะกับ กองทัพตักมาดอนะครับ ก็คือ PDF นะครับได้มีการทำลายเสาสัญญาณสื่อสาร ของกองทัพตักมาดอนะครับ ที่มีมูลค่าค่อนข้างเยอะ และ PDF ในรัฐกายานะครับ ก็เดินหน้าต่อต้านกองทัพตักมาดออย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะจบลงยังไงนะครับ PDF นะครับก็ยืนที่จะต่อต้านกองทัพตักมาดอ และทางด้านกองทัพตักมาดอนะครับ ก็มีการพยายามเข้ามาในรัฐกายาหรือในรัฐกะเหรี่ยงนะครับ พยายามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในเขตละวดีนะครับ มันก็มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเขตเลเกกอนะครับ หรือเลเกกออะไรทำนองนี้เนาะ การปะทะกันมันก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการที่ PDF นะครับได้มีการทำลายเสาสัญญาณสื่อสารของกองทัพตักมาดออย่างเงี้ยครับ แน่นอนว่าฝั่งกองทัพตักมาดอเนี่ยครับก็ต้องเข้ามาปราบปราม PDF ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ PDF เนี่ยครับเขาก็จะไปอยู่กับกลุ่มชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็น KA คะฉิ่นหรือ KNLA นะครับ แม้แต่กระทั่ง ในรัฐกายานะครับ ก็ได้มีการไปตั้งกองกำลังไว้เพื่อต่อต้านกองทัพตักมาดอนะครับ และทางด้านนายพลระดับสูงของกองทัพตักมาดอนะครับ ก็ได้มีการสูญเสียให้กับ KNLA นะครับ หลังจากมีการปะทะกันหลายวันติด แน่นอนนะครับ การเมืองของพม่าก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ ไม่ว่า NUG หรือรัฐบาลเงาของพม่านั่นเอง ซึ่งรัฐบาลเงาก็ได้มีการออกมาประกาศว่าให้ PDF เนี่ยมีการใช้มาตรการเด็ดขาดเพื่อโจมตีกองทัพตักมาดอในทำนองนี้นะครับ อาจจะมองได้2มุมนะครับ อาจจะทำให้NUG อาจจะมีการอยากให้ เกิดสงครามกลางเมืองหรือยังไงก็แล้วแต่ หรือใช้มาตรการเด็ดขาดคิดว่ากองทัพตักมาดออาจจะยอมในทำนองนี้ก็เป็นไปได้ มันมองได้หลายมุมนะครับ ไม่ว่าทางด้าน NUG นะครับก็ ให้ประชาชนออกมาต่อสู้นะครับ ใช้กำลังนะครับ ส่วน NUG ก็ อยู่เบื้องหลังในความรุนแรงอะไรทำนองนี้นะครับ ในเมื่อการที่ค่อนข้างที่จะใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของกองทัพตักมาดอหรือ NUG นะมันก็ค่อนข้างที่จะสูญเสียทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และการประท้วง ในเขตเดบิดอหรือย่างกุ้งนะครับ ในเมืองหลวงต่างๆ ก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และก็ยังมีให้เห็นทุกวันนะครับ แน่นอนครับทางด้านฝั่งของประชาชนนะครับ เขาไม่เอากองทัพตักมาดอ ก็เลยทำให้มีการต่อต้านขึ้นมานะครับ และการสูญเสียของพลเรือนในประเทศพม่าก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่ว่าจะเป็นทางผู้ที่ลี้ภัยสงครามนะครับ ไม่ว่าจะ ที่อยู่ในเขต รัฐกายาหรือว่าในรัฐกะเหรี่ยงใน เขตละวดี ในพื้นที่ของเลเกเกาะนะครับ ก็ได้มีการลี้ภัยมาทางฝั่งไทย และบางส่วนนะครับ ก็ได้มีการกลับไปยัง พื้นที่ดั้งเดิมของตัวเองแล้วนะครับ แต่ว่าบางส่วนก็อยู่รอดูสถานการณ์ว่าอาจจะเป็นยังไง อาจจะมีการโจมตีกันอีกไหมในทำนองนี้นะครับ ส่วนผู้ลี้ภัยในรัฐกายานะครับ ก็เริ่มมีการที่จะ ถอยลี้ภัยเข้ามาทางเขตรัฐกะเหรี่ยงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการสู้รบในรัฐกายาก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะดูเดือดนิดนึงนะครับ ทางกองทัพตักมาดอก็มีการใช้กำลังตึงกำลังเข้ามาอย่างหนักนะครับ อาจจะมีการใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับ ในรัฐกายาหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องรอดูครับ และก็นำข่าวมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับ หากมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับจะเก็บไว้ในใจ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ